เลยเต่ากินไม่ทันเลย ปลากินไหมอะผักบุ้งอะ ผักบุ้งปลากินเปล่า
เห็นไหม
ไม่กินผักบุ้งค่ะเขาแม่จะป้อนเต่า ปลาก็ไม่กินผักบุ้งค่ะ นี่ลุงอยู่นี่ลุงอยู่นี่ ลุงลุง
อาปากคอกันนะ
ลุงลุง
อาปากคอตุ้มอ้าว
ลุงจะได้กินไหมเนี่ย ลุงเต่ากินอยู่นะ โอ้มีเผือกด้วย
เฮ้ยที่จะมา
อืม อ่า เออ ลุงสู้แรงปลาไหวไหมอ่ะ อู้ ลุงเนี่ย ลุงเต่าลุงเต่า ลุงงับให้โดนสิลุง เออ <laughs> อ้าปากรอเลย ระวังตก ลุงหายไปแล้วเนี่ยลุงโดนปลาทับหมดแล้ว